ที่กลับบ้านช้าทุกวัน ก็เพราะมัวแต่ติดผู้ชายอย่างนี้ใช่ไหม นี่ถ้าฉันไม่ออกมาเห็นกับตาก็คงจับไม่ได้คารังคาเขาอย่างนี้สิมานี่
เดี๋ยวก่อนครับคุณพ่อ คือ ผมเป็นครูที่โรงเรียนสอนกวดวิชาที่แพรเขาเรียนอยู่นะครับ บ้านผมอยู่แถวนี้พอดีแล้วก็
แล้วไง เป็นครูก็เลยรีอยากจะคบนักเรียนอย่างนั้นเหรอ
พ่อ ทำไมพ่อพูดกับครูนนท์แบบนี้ ครูเขาช่วยแพรไว้นะ
ช่วย อะไร
คือระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยแพรเขาโดนผู้ชายลวนลามนะครับ แล้วบังเอิญผมผ่านมาพอดี ก็เลยช่วยแพรไว้ได้ทัน
นางแพรวนี่นะถูกคนลวนลามมันไปให้ท่าเขาสิไม่ว่า คราวนี้เวลาแกเลิกเรียนฉันจะไปรับแกทุกวัน ดูซิว่าแกจะกล้าไปหาผู้ชายที่ไหนอีกไหม อ้าวนี่นางลูกคนนี้ หมดธุระแล้วก็กลับไปสิครู อ๋อ ยังไงก็ขอบใจนะ ที่อุตส่าห์ช่วยลูกฉันไว้
ไม่เป็นไรครับ
คราวหลังไม่ต้องนะ อย่ามายุ่งกับลูกฉันอีกฉันไม่อยากเป็นขี้ปากชาวบ้าน